สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Demon Slayer นะก็หรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองก็เป็นเกมใหม่นะครับผมในปีนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาเล่นกันต่อนะครับจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็ EP ที่แล้วเนี่ยก็ทำการนะฮะรีวิวเกมไปนะครับก็ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับผมก็มาลุยกันต่อเลยนะฮะ ผมจะไล่เรียงนะครับในการเล่นนะครับประมาณช่วงสัปดาห์แรกนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างเนาะโอเควันนี้นะครับ เดี๋ยว login เข้าไปก่อนผมเล่นเซิร์ฟ281นะครับผมโอเค ก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ ตอนนี้ก็ต่อจาก EP ที่แล้วเนี่ยนะฮะผมก็ได้ตัวละครมาเล่นนิดหน่อยนะครับวันนี้เราจะไปรับ SSR ฟรีกันตัวหนึ่งนะครับเป็นสายแท้ง โอเคเริ่มเข้ามาปุ๊บตอนนี้พลังน้อยมากนะครับ10,000 เดียวนะฮะ ก็เข้ามาก็นี่คือหน้า display มันจะประมาณนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเข้ามากดรับของก่อนนะครับเป็นของประจำวันอยู่แล้วนะฮะ นี่เป็นรางวัล login นะครับ อันนี้จะเป็นรางวัลเติมนะครับWheel of Fire เป็นเอาไฟดวงไฟมาแลกนะ เดี๋ยว login รายวันก่อนนะครับรับของกันไป รับผลึกสีทองไปนะครับผม เดี๋ยวพวก item ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ดูอีกทีว่ามันเอาไปทำอะไรบ้างนะ โอเคเดี๋ยว ไปรับของฟรีกันก่อนนี่ครับรางวัลนะครับ Newbie Event นะครับรางวัลผู้เล่นหน้าใหม่นะฮะก็ได้รับนะครับ การ์ดรวมนะครับฮีโร่นะครับ Newbie Shop นะฮะก็รับเพชรฟรีไปนะครับ นี่ครับรางวัล login 8 วันนะครับนี่ครับวันนี้ครับได้ซากอนจินะครับซากอนจิเป็นสายแท้งนะครับโคตรดีนะครับเป็น SSR นะ ประเด็นคือต้นเกมแจก SSR เลยนะครับ นี่ครับซากอนจินะครับเป็นเทพสายแท้งนะแล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยเป็นเคียวจูโร่นะครับก็ไปรับได้นะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเควันที่8นะเคียวจูโร่เนาะ โอเคได้สายแท้งมาแล้วนี่ก็รับของก่อนเดี๋ยวผมจะได้รับของให้หมดเรียบร้อยนะ คือสังเกตนะครับจุดที่เป็นส้มๆแดงๆเนี่ยกดไปให้หมดเลยนะครับเริ่มเกมยังไม่ต้องทำอะไรกดรับของรับอะไรไปก่อนนะครับ สำหรับโค้ดเนี่ยแจกไปแล้วในคลิปแนะนำเกมนะไปดูโค้ดได้โค้ดมีอยู่4โค้ดเนาะมันก็จะแจกตั๋วกาชาแหละพวกนี้พวกใบสุ่ม ฮีโร่นะผมเรียกคือในเกมมันจะเรียกว่าฮีโร่นะไอตัวละครที่เอาไปใช้ต่อสู้เนี่ย โอเคไหมเนี่ยมันจะเรียกว่าฮีโร่นะ การสุ่มกาชามันก็มีหลายระดับด้วยเดี๋ยวอยู่ที่ใบสีๆนะครับ โอเคนี่ครับฮีโร่ที่ผมมีอยู่นะครับก็จะมี เนซึโกะมี2ร่างเลยนี่ครับ นี่ครับซากอนจิครับเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันก็เป็นการเพิ่มเลเวลก่อนนะครับเลเวล20นะฮะแล้วก็มีการใส่อาวุธตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะปลดล็อกของมันเองนะครับอาวุธเนี่ยมันจะเหมือนกันแหละมันอยู่ที่การอัปเกรดการตีบวกการ enchant นะครับการอัพขั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ทีละอย่าง เดี๋ยวจะอธิบายว่าไอ้พวกนี้คืออะไรเนาะ เรื่องการปลด skill ปลดยังไงนะครับ มันต้องเบรกเพื่อปลด skill skill จะมีทั้งหมด 5 ช่องใช่ไหม ตอนนี้เราปลดแค่ 1 ช่องใช่ไหมก็เดี๋ยวต้องมาไล่เรียงกันนะครับผมอันดับแรกเลยเราแค่ทำการเพิ่มเลเวลก่อนทำเท่าที่ทำได้นะครับ ช่วงแรกทำไปก่อน เกมนี้เล่นไม่ยากนะ เล่นง่ายอยู่นะ ตอนแรกที่ผมเล่นผมก็รู้สึกว่าคือเราก็ไม่ใช่แบบสายการ์ตูนอนิเมะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าพอผ่านๆมาบ้างแต่ว่าพอดูระบบเกมมันน่าเล่นมากนะครับ เกมนี้สนุก ถ้าใครเป็นติ่งดาบพิฆาตอสูรนี่คือแบบว่าซึมซับอย่างรวดเร็วนะฮะ โอเค ก็สำหรับเนี่ย skill เนี่ยนะครับ ก็วิธีดูสายเนี่ยมันสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่าฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยเป็นสายอะไร มันจะเขียนบอกเลยว่าเป็น Defense เป็น Damage เป็น Support อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับนี่เป็นในส่วนของตัวละครแรกนะครับซากอนจินะครับผมต่อมานะครับผมก็ไปเก็บเลเวลมาสักพักหนึ่งนะตอนนี้เลเวล8นะฮะก็มีระบบ add เพื่อนนะฮะ add เพื่อน เพิ่มเพื่อนนะครับ ส่วน quest เนี่ยจะเป็น task ตรงนี้นะครับ quest เนี่ยมันจะมี quest รายวันอยู่นะครับให้เราทำนะครับให้ครบ 100 แต้มนะครับ จริงๆมันก็มีไกด์ในการทำอยู่แล้วเราแค่กด go เข้าไปนะครับมันก็จะพาเราไปทำ quest ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดฮีโร่กันหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้SSR ผมมีแค่ตัวเดียวเนาะก็มีซากอนจิตัวเดียวนะครับก็อัพไประดับหนึ่งแล้วก็จะมี SR ที่พอเล่นได้เนาะผมก็จะมีเนซึโกะที่เป็นร่างโตหน่อยนะครับ มันจะมีร่างเด็กร่างโตร่างอสูรนะครับเดี๋ยวผม combine ก่อนนะครับ จะได้ 5 ดาว น่าจะเป็น SR นะครับผมเป็นฮีโร่ SR นะครับ ระดับ 5 ดาว อ๋อ เป็นเจ้าหมูนะตัวนี้นะ ผมจำชื่อเขาไม่ได้ ขอดูชื่อหน่อย อิโนสุเกะนะครับผม โอเค คือผมจำชื่อได้ไม่หมดนะ เพราะผมไม่ใช่ติ่งนะครับ แต่ว่าเคยได้ยินมานะครับผมโอเค ก็การ์ดมันมีหลายสีนะส่วนไอ้การ์ดพวกนี้เนี่ยไอ้ที่เป็นการ์ดสีทองเมื่อกี้มันจะสุ่มได้เฉพาะ SR นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรม Dragon Flame นะครับ มันจะให้เราสุ่มฟรีนะ ก็จะมีโอกาสได้เทพนะครับ SR ตัวหนึ่งด้วยนะครับผมได้อะไร ลองดูนะ มันจะเป็นหมุนวงล้อแหละ Dragon Flame เนาะ โอเค ได้ 4 ดาวมาใช่ไหม เป็น SR เนาะ โอเค ก็ครั้งไปก็จะใช้เป็นผลึกสีฟ้านะครับ ในการสุ่มนั่นเอง สามารถซื้อได้นะครับ หรือรอรับจากกิจกรรมก็ได้ตรงนี้นะครับผมโอเค ต่อเลยแล้วกันนะฮะ ก็นี่ครับ เดี๋ยวเราไปทำฉาดนะครับ ไปทำการรวมก่อน เรียกเทพออกมาอีกสักตัวหนึ่งนี่ครับ เป็นอุ้ย อย่างเท่อะนี่ครับ ซาบิโตะนะครับผม เป็นหน้ากากตัวนี้ผมชอบนะครับ แม่งเท่ดีนะครับ ที่มันใส่หน้ากากนี้อย่างเท่อะรู้สึกว่าถูกชะตานะครับตัวนี้นะครับเป็นสาย DPS นะครับผม โอเค เป็นสายลุยนะฮะ สายบูสายบูนะครับผมโอเคต่อนะครับผม ตอนนี้ฮีโร่เราก็มีหลายตัวแล้วนะครับผมก็หลักๆก็ผมจะดัน SR กับ SR ขึ้นมาเล่น4ตัวตอนนี้มีแค่4ตัวนะ ก็ในการจัดทีมเนี่ยมันมีวิธีการจัดทีมอยู่ในการลงทีมเนี่ยมันจะลงได้5ตัวเนาะ เราก็ต้องดู position ด้วยนะครับ login วันที่3ก่อนนะฮะวันที่2เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมก็เลยกระโดดมาวันที่3เลยนะฮะ หลังจากที่เรารับเทพวันที่2หลักๆก็คือรับเทพแล้วก็เล่นนะครับเก็บเลเวลปกตินะครับผม ต่อมาครับนี่คือรางวัล login วันที่3นี่ครับอันนี้เป็นตั๋วสุ่มนะ ตั๋วสุ่มฮีโร่นะครับผม รับเพชรฟรีอีกแล้วนะครับเกมนี้ก็ได้เพชรง่ายอยู่นะได้เพชรง่ายอยู่ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันว่าเพชรเนี่ยเอาไปทำอะไรดีนะครับผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ก็อยากให้ทำนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันนะครับเป็น summon เห็นปะเห็นดูตรงกลางปะ ก็เดี๋ยวผมจะสุ่ม summon ไปปกติไปก่อนแล้วกันมันจะมีสุ่มฟรีด้วยนะครับในแต่ละวันจะมี advance กับ basic นะฮะเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่า ตัวที่เราจะได้คือตัวอะไรอันนี้เป็นพวก2ดาว3ดาวนะครับไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็มี basic ฟรีด้วยนะครับอันนี้มันจะใช้ตั๋วนะมันจะมีตั๋วหลายระดับนะครับดูสีของตั๋วให้ดีถ้าเป็น basic จะเป็นตั๋วสีฟ้านะครับโอเค คือไอ้พวก2ดาว3ดาวเนี่ยถามว่าเอามาเล่นได้ไหมเอามาเล่นได้นะช่วงแรกนะครับถ้าเกิดตัวละครเราไม่มีนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเล่นไปหลังๆเนี่ยเอามาย่อยได้นะครับเอาแต้มไปแลกตัวละครอีกทีนึงก็ได้นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับก็สะสมไว้นะครับไม่เป็นไรนะฮะ โอเคก็เข้ามาที่โปรไฟล์นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน รูปโปรไฟล์ก่อนนะฮะ ผมชอบไปตัวหน้ากากมากเลยผมจะเปลี่ยนเป็นตัวหน้ากากดีกว่า ตอนนี้ผมใช้เนซึโกะอยู่เป็นร่างเด็กนะฮะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรูปแป๊บนึงนะฮะโมเดลตัวละครก็เปลี่ยนได้นะครับผมโมเดลที่มันโชว์ด้านหน้านะ ก็เปลี่ยนได้นี่เป็น นี่ดีกว่าเฮ้ยเท่ผมชอบตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้หมู ก็เท่นะครับ นี่ตัวนี้ก็เท่นะครับเอาตัวนี้ดีกว่านะฮะ โอเคเราสามารถเปลี่ยนโมเดลได้ตลอดเวลานะฮะเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนรูปนะครับได้ตลอดเวลานะครับผมแล้วแต่เราอยากต้องใช้เลยผมใช้ซาบิโตะแล้วกันผมชอบนะฮะอย่างเท่นะครับโอเคก็ถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นอะไรกันดีนะครับก็ลุยเลยนะครับตอนนี้รับของมาเกือบหมดแล้วนะครับ รับมาแทบเยอะมากนี่ครับอันนี้แจกเพชรอีก1,000นะครับผมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะเกมนี้ แจกเพชรเยอะมากนะฮะ อันนี้จะเป็นร้านค้านะครับเราสามารถที่จะใช้นะครับเพชรมาซื้อของได้แล้วก็ซื้อพวกฮีโร่ไปเล่นนะครับหรือจะเป็นซื้อตั๋วนะครับตั๋วสุ่มฮีโร่ก็ได้นะครับเนี่ยหรือจะเป็นของอุปกรณ์ทั่วไปหรือจะซื้อเป็น shard นะครับเอาไปรวมหาเทพอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผม ก็มีหลากหลายที่ให้เราแลกนะครับผม นี่ครับผมแนะนำให้แลกเป็น fraction ticket นะครับเป็นตั๋วแดงตรงนี้นะครับ750นะ ให้แลกทุกวันนะครับผมวันละ1ชิ้นนะครับอันนี้แนะนำนะฮะอันนี้ดีนะครับผมอันนี้นะครับเอาแต้มนะครับมาแลกฮีโร่นะฮะก็อยากได้ตัวไหนก็แลกเอาเก็บแต้มมาแลกเอานะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก หนังสือตำราศิลานะครับก็มาดูได้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวอธิบาย detail การอัพพลังให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เราเล่นเป็นแบบรายวันไปก่อนนะครับผมเข้ามาสู้ก่อนนะครับเข้าในส่วนของ Adventure แล้วนะฮะ คือเราสามารถกด Quick Battle ได้นะครับ สามารถผ่านไปอย่างรวดเร็วได้นะครับ ในวันหนึ่งเนี่ยมันจะให้เรากด Quick Battle ได้ มีจำนวนจำกัดมั้ง ถ้าเราจะกดอีกเราต้องใช้เพชรนะฮะ อันนี้คือรับของได้นะครับ เราสามารถกดรับของออนไลน์นะครับ สามารถกดรับของที่หน้าจอได้ตลอดเวลานะครับผม ถ้าเกิดอย่างเงี้ย ไอ้ตรงกลองทองตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงกลางเราสามารถกดรับตลอดเวลาเนี่ย online gift เนี่ยเราถ้าเราไม่มารับตอนแรกใช่ไหมเราสะสมแล้วมารับทีเดียวก็ได้นะครับ อย่างเงี้ย ผมไม่ได้มารับเลย ผมก็มากดรับทีเดียวได้นะครับ มันก็จะเอาของทั้งหมดมาให้เห็นปะ อันนี้ก็คือดีมากนะครับ ตรงนี้ ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาอัพพลังกันดีกว่านะครับผม ก็เลเวล11 เองเลเวลน้อยมากนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับผม นี่ผมก็ ไอตัวเนี้ยสามารถปั้นได้เลยนะซากอนจิเนี่ยนะครับ เป็นตัวแท้งชั้นดีเลย เนี่ยพอเราอัพไปปุ๊บใช่ไหมพอมัน breakdown skill มันจะปลดล็อกเป็นช่องที่2เห็นปะ เราก็สามารถที่จะใช้ skill ช่องที่2ได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไล่อัพไปเรื่อยๆนะครับ ก็ พยายามกดอัพทุกตัวนะ นี่ครับ ตัวนี้ก็เท่มากนะครับ นี่ อันนี้เป็นสายลุยครับ สายบูนะฮะ ผมชอบสายบูอยู่แล้วไอ้ผมลง arena กันหน่อยนึงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหมวด arena นะครับ สามารถลง arena ได้ด้วยนะครับผมก็ นี่คืออันดับ 1 2 3 นะครับโหพลังโคตรเยอะเลย 300,000 นะฮะ โอเค เรามากดไลค์ก็ได้นะ มันได้ของนะครับ เดี๋ยวกด fight แล้วกันนะครับเราสามารถเข้าไปสู้ได้นะครับ เราก็เลือกเลยว่าจะสู้ใครนะอันนี้สบายๆแล้วพลังหลักหมื่นเหมือนกันนะครับ สู้ได้ฮะ เราเข้าไปสู้ครับนี่ครับตัวละครมี 5 ตัวนะครับนี่ตัวแถวหน้าสุดเนี่ยแนะนำให้เป็นสายแทงนะ ผมก็เอาซาโกจิวางนะครับ แล้วก็ 2 แถวตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นสาย support นะครับ สายสนับสนุน แถวหลังเนี่ยจะเป็นสาย damage นะครับผม การวางทีมก็เหมือนเกมทั่วๆไปแหละนะครับ ตัวแท้งอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว ตัวแท้งแนะนำแค่ตัวเดียวก็พอนะครับ ตัวหน้าเลยนะครับ แต่ว่าขอตัวที่มันแท้งดีๆนะครับผม อย่างซากอนจิ SSR ตัวนี้คือดีนะครับผม เพราะฉะนั้นจัดเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมก็เมื่อกี้เลเวลมันขึ้นใช่ไหม ก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนะครับเข้ามาด้วยนะครับ มีกิจกรรมเพิ่มเติมเข้ามา ก็ที่ผมเห็นก็จะมี Lucky Wheel ตรงนี้นะครับ ก็เป็นวงล้อนะครับในการหมุนได้ของเนาะ เดี๋ยวเรามา turn กันนะ ผมมี เหรียญหมุนอยู่8เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดู1อันก่อนนะครับ มีฮีโร่แจกด้วยนะ โอเค ก็สามารถมาหมุนได้ตรงนี้นะครับผม หมุนไป ได้เป็น อุปกรณ์นะครับ ที่ใช้อัพพลังนะครับ ที่เป็น ผ้าสีขาวแดงๆนะ อันนี้ก็เป็นแพ็คนะครับ แพ็คเพชร ต้องมีเพิ่มเติมเข้ามานะ ก็เข้ามาดูได้นะครับ พยายามเล่นในตรงที่เป็นแดงๆไว้ก่อน ที่มันเป็น จุดแดงๆก็คือเรายังเข้าไม่ครบอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็อัพพลังอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นี่ครับ นี่ครับปลด skill 3แล้วนะฮะ จัดเลยนะครับนี่ครับใช้ผลึกสีทองนะนี่ครับปลด skill 3ก็นี่ครับเข้ามาดูได้นะครับว่า skill level 1 2 3มันแจกอะไร มันให้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อันนี้ก็อัพไปนะครับมันจะใช้นะครับ ทองกับไอตัวที่เป็นกระดาษผ้าผมจำไม่รู้มันอ่านชื่อเลยนะ เป็นตัวอัปเกรดนะครับ นี่คือตัวละครของผมก็เรียงตามความเก่งแล้วตอนนี้ ซากอนจินี่อัพเยอะที่สุดนะเพราะว่าพลังโดยรวมผมจะใส่ซากอนจิตอนนี้พลัง 20,000 กว่า นะครับพลังไม่เยอะนะ เดี๋ยวจะค่อยๆเล่นไปนะครับอันนี้ก็เข้า arena ต่อได้นะครับ เดี๋ยวลุย arena ต่อนะครับ นี่ครับยืนอย่างนี้เลยซากอนจินี่มันตีกลุ่มนะเห็นปะ โคตรดีอะนะครับโหเป็นแท้งแต่ว่าคือมันเป็นแท้งแต่ว่า damage ค่อนข้างดีนะครับผม เล่นได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ หลายคนก็อาจจะถามมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำให้แล้วกันว่า สาย damage คือตัวอะไรสายแท้งแนะนำตัวอะไรนะครับสาย sup แนะนำตัวอะไรนะครับประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ summon นะเดี๋ยวผมจะเก็บ summon ไว้แต่ผมจะใช้ summon แบบ basic ก่อนแล้วกันสุ่ม10 ครั้งอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่ม summon กัน นี่คือโอ้โหได้3ดาว3ดาว3ดาวโอ้โหตัวซ้ำด้วยตัวซ้ำด้วยตัวซ้ำด้วยได้โกโตะมานะครับ โอเคโอ้ได้แต่โกโตะมา <laughs> ก็สำหรับไอ้พวก3ดาวเนี่ยมันเอามาเล่นได้นะครับแต่ว่า ก็เล่นได้ระดับหนึ่งเล่นแค่ต้นเกมเนาะแต่ว่า late game แนะนำให้เอาไปย่อยนะครับ ย่อยเสร็จแล้วก็เศษไปแลกเทพอีกทีหนึ่ง SSR ได้ นี่ครับก็ทำ achievement ได้25แล้วแนะนำให้ทำให้ได้วันละ100นะฮะมันจะแจกของค่อนข้างดีนะครับ online gift แจกเยอะมากนะครับเกมนี้ช่วงแรกนี่คือแจกของโคตรเยอะแล้วรับของได้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมถึงจะได้เล็กๆน้อยๆ4ชิ้น5ชิ้นแต่ว่ากดรับทั้งวันรับเรื่อยๆมันจะได้เยอะมากนะครับนี่ครับได้ของด้วยนะครับผมก็ลองทำเนี่ยเราสามารถกด go ไปทำ achievement ได้นะครับมันจะพาเราไปทำเลยนะครับเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องรอปลดล็อกระบบ combine ก่อนนะครับมันถึงจะทำได้เนาะตอนนี้เรากด combine ไม่ได้นะ โอเคก็ครับเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็หลักๆวิธีการเล่นก็จะไม่ยากนะครับนี่คือการอัพอุปกรณ์นะครับไม่ยากเลยนะครับแค่อัพอย่างเดียวพยายามดูสีของธาตุดีๆมันจะมีดินน้ำลมไฟนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่สีดินน้ำลมไฟเหมือนกันนะครับมันก็จะได้ stat อย่างเงี้ยมันต้องการไฟ2ลม2ก็ใส่ตามนั้นนะครับผมมันก็จะทำให้การตัวละครมันเพิ่มระดับความเก่งขึ้นนะครับ ก็มีระบบเรื่องธาตุมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ดูอีกทีนึงโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ